ท่านผู้ชมข่าวคมคมพร้อมมาเสิร์ฟมามุงกันตรงนี้เรื่องดีๆมีให้เปิดเมาฉ่ำเลยคุณนามาจ้ามามันระเบิดจริงไม่จริงรู้ทุกงานเรื่องชาวบ้านเรานะเลยเสือรอเลยจ้าปูเสือรอเลยค่ะพี่น้องเร่เข้ามารู้ลึกถึงแก่นไม่ได้มีแค่เปลือกปูเสือรอเลยจ้าปูเสือรอเลยค่ะพี่น้องเร่เข้ามาลุงป้านาอาเข้ามาเผือกเข้ามาเผือก
ที่แน่ๆคือเรื่องเกินคาดเมามอยไม่มีซ้ำซากเอางี้คุณพี่บอกเลยห้ามพลาด
ไว้ตาท่านผู้ชมข่าวคมคมพร้อมมาเสิร์ฟมามุงกันตรงนี้เรื่องดีๆมีให้เปิดเมาฉ่ำเลยคุณนามาจ้ามามันระเบิดจริงไม่จริงรู้ทุกงานเรื่องชาวบ้านเรานะเลยเสือรอเลยจ้าปูเสือรอเลยค่ะพี่น้องเร่เข้ามารู้ลึกถึงแก่นไม่ได้มีแค่เปลือกปูเสือรอเลยจ้าปูเสือรอเลยค่ะพี่น้องเร่เข้ามาลุงป้านาอาเข้ามาเผือกเข้ามาเผือก
ที่แน่ๆคือเรื่องเกินคาดเมามอยไม่มีซ้ำซากเอางี้คุณพี่บอกเลยห้ามพลาด
ไว้ตาท่านผู้ชมข่าวคมคมพร้อมมาเสิร์ฟมามุงกันตรงนี้เรื่องดีๆมีให้เปิดเมาฉ่ำเลยคุณนามาจ้ามามันระเบิดจริงไม่จริงรู้ทุกงานเรื่องชาวบ้านเรานะเลยเสือรอเลยจ้าปูเสือรอเลยค่ะพี่น้องเร่เข้ามารู้ลึกถึงแก่นไม่ได้มีแค่เปลือกปูเสือรอเลยจ้าปูเสือรอเลยค่ะ
พร้อมไป เอ๊ะ ข้อแรกเลยนะ ฉันเป็นใครนะ
เธอเป็นเจนนี่
เจนนี่มานะคะ
แต่ไม่ใช่เจนนี่ปาหนัน ส่วนฉันลิซ่าก็มาค่ะ
และฉันโลเซ่ค่ะ
เอ๊ะเราจะขาดสมาชิกไปหนึ่งคนนี้นา
แบ็คพิงค์มันมี4 คนแล้วทำไมอีกคนไปไหน
ไปไหนคะ
จีซู จีซูไปไหนมาล่ะจีซู
จีโซ
I'm here.
ว้ายจีซูอยู่นี่เหรอ
อ้าวตายแล้ว ลืมแต่งตัว
จีซูเพื่อนเขาไป Met กันหมดเลย พรมแดง Met Gala จีซูตื่นได้แล้วลูก
โอเค
แต่ชุดนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ
จ้ะ
ลายเสือก็ใช้ได้อยู่เป็น tailor ลายเสือเหมือนกัน
อุตา
ก็ได้เป็น feel
เออ
ธีมชุดนอน
จัดเต็มมากจริงๆแต่ละคนนะคะ
จีซูจีซู จีซูตื่นหรือยัง
ชอบมาก
เดินได้ฝั่งเดียว
ทุกคนพ่อพ่อแม่แม่จ๋าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
จ้า
ค่ะ
ค่
สวัสดีจ้
สวัสดี
ะ
า
ค่ะ
เชิญ
คือวันนี้นะหนูตื่นมานะหนูก็รู้แล้วว่าหนูจะเป็น
โอ้โห ดู
feel ว่าลิซ่าหรืออะไรใช่ป่ะหนูก็แต่งตัวแต่งอะไรมาเพราะหนูว่าฮะ
เออ
ฮะโลเซ่ก็มา
นี่
โลเซ่มาเจมเหรอมา
ท่านี้เลย
แล้วพอฉันเดินมาถึงอ่ะฉันมาถึงจะ9 โมงฉันก็พบว่าอุ้ยสองคนนี้เขาแต่งตัวกันน่ะอยากเล่นบ้างแต่ไม่มีชุดอ่ะนี่ก็ไปหยิบ เสื้อยืดไป
ทุกอย่างมาได้
โชว์ข้างหลัง
ไปดูข้างหลังเลย
และนี่คือข้างหลังของเจนนี่ <laughs> คือเป็นกางเกงทรงลุงคือเป็นกางเกงทรงลุงเหมือนกางเกงลุงหาปลาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนพี่รถเมย์ยังไงจ๊ะ
เดินให้ฝั่งเดียว
ก็แบบว่าทุกคนไปร่วมงานกันหมดใช่ไหมแล้วก็มีแบบว่าชาวเน็ตเขาแซวกันเล่นๆบอกว่าแล้วจีซูไปไหน
อ่า
ใส่ชุดนอนนอนอยู่ไถดูเพื่อนกำลังไป Met Gala อยู่อย่างนี้
เลิศอันนี้คือ inner จริงเลยนะคะ inner จริงเลยค่ะ
นั่นเองวันนี้เดี๋ยวมีข่าวมาเมากันหนักหนามากมายนะคะเพราะฉะนั้นสวัสดีคุณผู้ชมอีกหนึ่งรอบ
อ่า
สวัสดีแล้วเราก็ปูเสื่อมาเลยจ้า
แล้วก็ เสือรอ อยู่บ้านก็ดูไทยรัฐทีวีถ้าเกิดอยู่ข้างนอกดูผ่านอุปกรณ์สื่อสารต่างๆเช่นนกพิราบ
อุ้ยได้เหรอ
ไม่ได้ก็เข้าไปที่ไทยรัฐนิวส์ได้เลยนะคะ
ใช
ไล่ค์แชร์เมนเรียกเพื่อนๆมานั่งดูด้วยกันก็ได
เออหรือ้
แล้วเข็มกัดเป็นยังไงอ่ะหลุดแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ ฉันมีคำ
นั่งได้ไหม
นั่งได้ไหม
นั่งไม่ได้พวกเธอดูแลเรื่องนี้ไปก่อนฉันขอเวลา2 วินาที
ใช่
ส่วน
หรือใครอยู่ที่บ้านอยากจะแต่งตามครบตามเราไปเป็นรีฮาน่าก็มามีโอ้หลายคนมาเลยดาราก็แต่งตัวแล้วมาปูเสือรอพร้อมกันค่ะ
แต่ยายไอซ์คือเพื่อนฝูงเขาทำมาเต็มขนาดนี้เธอไม่เข้าธีมกับเพื่อนเขา
เออ
นี่ไงแม่
เลย อะไร
นี่
อ่ะทายสิใคร
ว้ายชีเป็นอึ่งเหรอ
รีฮาน่า
อ๋อรีฮันน่า
เออ
คือชีตั้งครรภ์แล้วชีก็สวมชุดสวมอะไร
นี่เลยลีฮาน่าก็มาแม่
ตอนนี้นะพ่อแม่แม่อาจจะงงว่าเราแต่งตัวกันเต็มอะไรขนาดยังไงนะคือหนูจะเล่านะว่าคือมันมีงานนะจ๊ะแม่แม่จ๋าเขามีงานชื่อว่า
อ่า
Met Gala
ค่ะ
คือ Met Gala เนี่ยทุกคนเขาจะจัดกันทุกปีค่ะพี่
ค่ะ
อ่า
เพื่อว่าระดมทุนระดมอะไรเกี่ยวกับงานที่เขาแบบเก็บเสื้อผ้าไว้ในพิพิธภัณฑ์แล้วแต่ละธีมเนี่ย
อ่า
moment สำคัญคือ moment ที่เขาเดินพรมแดงเขาจะมีธีมงานระดับเขาทุกแบบคนระดับโลกทุกคนจะมารวมกัน
ถูกต้อง อ่า
และเขาจะมีธีมงานของธีมนั้นๆปีนี้จะเป็นธีมเหมือนกับการใส่สูทของคนอเมริกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช
อย่างนี้ปีนี้ต้องเป็นอย่างนี้
่ เป็นยุคของ
คือปกติอ่ะ
อย่างนี้เป็นอย่างนี้มาแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้ใส่ชุดเมื่อกี้เราไม่มีใครเชื่อถือนะเลย คืออย่างนี้ ก็คือว่าปกติเนี่ย Met Gala เนี่ยบางทีเขาก็จะ พิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาจะมีธีม
เออ
ค่ะ
จัดงานของเขาอยู่แล้วเนอะปะข้างในพิพิธภัณฑ์ Metropolitan of Museum เนี่ยนะคือเขาก็
ค่ะ
เออ
จะมี ธีมของแฟชั่นในแต่ละปีที่ไม่เหมือนกัน
เออ
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยเขาพูดเรื่อง dandyism มันคืออย่างนี้
ค่ะ
Dandyism เป็นยังไงเพราะว่าคนจะใส่สูทกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยยายอยากรู้
จะอธิบายให้ฟัง มันคือว่าสมัยก่อนที่สมัยอเมริกาเนี่ยยังมีระบบค้าทาสอยู่ใช่ปะ
โอ้โห
ค่ะ
อันนี้คนรวยๆในนั้นเนี่ยเขาบางทีเนี่ยเขาก็อยากจะให้แบบ
ถ้าเขาแต่งตัว
ถ้าเขาแต่งตัวดีๆเหมือนกันก็
ใช่
เออ
มีเสื้อผ้าที่แบบเป็นฟอร์ม
อ่า
เป็นสูทเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่แต่งมาให้แบบดูดีแต่คราวนี้พอมันมีการปลด
อืม
ทาสแล้ว
ปลดแอก
เออ
เลิกทาสแล้วคนเหล่านี้ก็ยังติดแบบวัฒนธรรมในการแต่งกาย ให้เนียบอ่ะ
เออ
เป็นแบบให้เนียบมี detail มีความเป๊ะเพื่อเป็นการบอกว่าเป็นการประกาศส่วนหนึ่งก็เหมือนเป็นการประกาศอิสรภาพว่าเราได้มาเป็นแบบ คนที่ไม่ต้องมาอยู่ภายใต้อาณัติของใครแล้วอะไรอย่างนี้
เกต ทีนี้ในงานเนี่ยเขาก็จะแต่งตัวกันหลากหลายอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะคุณโรเซ่วันนี้มาในธีมอะไรคะ
ใช่ โรเซ่มาในแบรนด์ของ Brand ambassador ของตัวเองค่ะ
เออเป็น feel นี้
ก็คือเซลอง
แซงเอาเครื่อง
เออ
ถูกอุ้ยผมอะไรเปียกเปิกอะไรเหมือนกันมากเหมือนมากขอเอียงหน้าไปทางนี้ด้วยเอียงหน้าไปทางนี้ด้วย
เออ เออมันเหมือนเออ
อันนี้นั่นแหละนั่นแหละใช่
เออ
นี่
นี่
มองตาม
แล้วก็เครื่องประดับจากทิฟฟานี่แต่ไม่ co กับใคร
โคกับตัวเอง
co กับตัวเอง
โคกับตัวเองเออ
ค่ะเป็น Blue Diamond
เลิศ
ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาขีดค่าเลย
แต่บลูไดมอนด์อันนี้เป็นยี่ห้อของถั่วอัลมอนด์อบ
ใช่ไหมล่ะ
ว้า
นะครับ
โรเซ
ซึ่งก็อร่อยดี
่
นี่โรเซ่
ฉันชอบกิน
คนนี้
ค่ะ
เหมือนมากเลยอ่ะเหมือนมาก
เออจริง
อาลิซ่าล่ะ
ด้านหลังโลเซ่ด้านหน้าโลครึ่ง
ลิซ่าเชิญค่ะ
โลครึ่ง
ว้า
คือ feel มะม่วงมันคือ feel ไข่ม่วงมัน
อาลิซ่ามาสิมาปะกันหน่อยมา
ลิซ่า
อ่ะ
เออ
ปะกัน
ลิซ่า
ได้
หน่อย
เชิญค่ะ
ได้ได้อ่ะปากกันหน่อยอันนี้ลิซ่านี่เขามีลูกของเขาเหรออันนี้
นี่
ลิซ่ามาของหลุยส์วิตอง
วันนี้ก็มาเป็น ใช่
ทางไหนนะมึงนะเอียงคอไปทางนี้โอเค
นี่
กระเป๋าสปี
โชว์กระเป๋าหน่อย
นี่
ดี้
กระเป๋าก็คือไม่รู้จะเอาอะไรให้มันทรงคล้ายๆกันก็เลยไปเอาโปรเทคเตอร์ที่ห้องมาแจ้
นี่
โอ้เหมือนอยู่นะว่าบาป
นี่บอก
นี่ด้านหลังลิซ่าด้านหน้าฟิลิป
ด้านหลังลิซ่าด้านหน้าฟิลิป
วันนี้เธอมาโชว์มายากล ลิซ่า
โอ้
ถูก
โอ้เป๊ะอยู่
นี่สวัสดีไอมานี่หน่อยไอมานี่หน่อยนี่
detail เป๊ะ มา
อันนี้นี่
ลีฮอน
อันนี้เรียกว่าลีฮันน่า
เออ
อันนี้เรียก
อันนี้
ลีหัน
ลีหันหลัง อันนี้ลีหันข้าง
เออ อันนี้ แต่งเป็นจีซูที่นอนอยู่แต่วันนี้ไม่มาคือจีไม่สู้
อะไรจ๊ะ
จีไม่สู้
จีไม่
จีไม่สู้ดีกว่า
นั่นเอง
จีไม่สู้แต่จริงๆลิซ่าเขาก็มาเป๊ะของหลุยส์วิตองนะ
ก็ไปถึง
ใช
หลายคนก็ไป่ดู detail ของชุดข้างในอย่างนี้
อ๋อที่
ใช่
ใช่ไหม
บอกว่า
นี่อันนี้ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่คือ
ลายหน้า
นี่
ไม่ใช่อันนี้
พอชี้ตัวจริง
ไม่ใช่ชื่อตัวจริง ก็ว่ามีการปักอ่ะเป็นรูปคุณโรซาพาร์ค
เออ
ใช่ค่ะ
ใช่ก็เป็นแบบว่านักเคลื่อนไหวทางสังคมของทางอเมริกัน
ใช่
ก็จะเป็นคนนี้ใช่ป่ะที่ปฏิเสธเมื่อก่อนรถเมย์ก็จะมีการแบ่งแยกว่า ผิวขาวนั่งหน้าผิวสีนั่งหลังอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าผิวแต่คนนั่งรถเมย์เมื่อก่อนก็จะมีแต่คนผิวสีไง
ค่ะ
คราวนี้ปรากฏว่ามันเต็มเขาก็มานั่งอยู่ในแบบบริเวณที่เป็นที่นั่งของคนผิวขาวแล้วคราวนี้ก็บอกว่าไม่ได้ต้องย้าย โรซาพาร์คก็ยืนยันบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ฉันจะย้ายฉันจะยืนหยัดนั่งอยู่ตรงนี้มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะได้นั่งรถเมล์ขนส่งมวลชนนี่แล้วก็ทำให้เกิด
คุยรถ ก็คือตรงนี้ใช่ไหมยายนี่หนอ
ใช่
จริงๆ
อุ้ย
ธงแห่งการ
ถ้าสมมุติว่าไปซูมดูใกล้ๆจะอยู่ได้ด้านล่างค่ะเหมือนอยู่ในตัว bodysuit ของเขาด้านล่างอ่ะ
ในของ ในกกน
ด้านล่างใช่ถูก
อย่างนั้นใช่ไหมล่ะ
นั่นเอง
ต้องเป็นแบบนั้น
นอกจากลายปักแล้วเขาบอกว่าถุงน่องก็โซเอานะจ๊ะ
ถุงน่องโซเอ้ย
จริงๆ
เออ
ตอนนี้เปิด pre-order กันเต็มไปหมดเลยถุงน่อง
อุ้ยตายแล้วอ่ะ
คือเอาปากกาหัวม้าเขียนก่อนใส่ถุงน่องจ้ะ
อุ้ยเหมือนมาก
คือเอาปากกาแม่เราหนูพยายามหาแล้วว่าหนูจะทำยังไงหนูหาไม่ได้หนูก็เลยเอาปากกาหัว
มาก
เข้าใกล้ๆสิ
ม้า วาด
ใกล้ๆสิอ่ะ
นี่
นี่ไง
แต่เขาบอกว่านี่แต่ปีนี้เนี่ยน้องฟรีนก็ไปนี่
ใช่ถ้า
ใช่
ใช
เป็นคนไทย
ฟรีนโล
่
ใช่ไหม
ดาราสาวไทยของเรานะคะน้องฟรีนเนี่ยก็ไปในฐานะของ brand ambassador เขาเรียกว่า muse อะ
อืม
นี่
ของวาเลนติโน
อืมนี่ไงนี่ไง
วาเลนติโน
สวยงาม
โอ้ย สวยมาก
น้องฟรีนคือสวยมากวาเลนติโนคือเหมือนเจ้าหญิงคือ makeup สวยงาม
อืมอืมโอ้ยแต่ว่า ผมคลื่นลอนมหาสมุทรอันนี้สวยเนาะ
ว่า ลอนมหาสมุทรอย่างนี้คือใช่แล้วก็มีขนฟือคือ
เออ
เมื่อก่อนเนี่ยดีไซเนอร์วาเลนติโนเขาเป็นของกุชชี่ไงที่เราคุ้นๆนะแล้วเขาไปอยู่วาเลนติโนน้องฟรีนก็ได้ไปเดินนะสวยงามมาก
เออ นะอ่ะ
เจ๋ง
ก็ถือว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้ว Met Gala มันอาจจะดูเหมือนว่ามาแต่งตัว ปาร์ตี้กันอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็บอกว่าทุกปีเนี่ยธีมที่เขาคิดเนี่ยมันก็จะสะท้อนถึง เขาเรียกว่าความเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย
เอกลักษณ์
ถู
ต่างๆนานาของโลกอะไรเงี้ยอย่างปีก่อนเป็นจีนใช่ป่ะ
ก
ค่ะ
เป็นจีนก็เป็นเรื่องของตอนที่จีนเนี่ยเขากำลังเปิดแบบเขาเรียกอะไรนะเปิดเสรีทางการค้าแล้วก็เริ่มมามีอิทธิพลทางวงการแฟชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
อ่ะก็เป็นเรื่องที่ฮือฮากันในทุกๆปีนะคะ
ใช่ก็เนาะอุ้ยในโซเชียลคบกันเร็ว
คบกันเร็วอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าจะมีเพื่อนมาแต่งตัวเล่นสนุกสนุกอย่างนี้ <laughs> วันนี้ข่าววันนี้นานหน่อยนะแม่เพราะว่ามันอินไงแม่นะบอกว่านั่นแล้วนั่นน่ะแล้วมาจากจันมากปกติแต่งคนเดียวแต่วันนี้เพื่อนแบบคือสู้แต่งกันมันมากอ่ะ
เจอคนนี้ไม่ได้นะ
นี่อะไรเนี่ย
เออ
นี่อะไรอ่ะ
อะไรนะ
แผ่นแปะแผ่นแปะจุก
อ๋อมันคือสร้อยมันคือสร้อยของนี่ไงหลุยส์วิตตองไง
คือ
แผ่นแปะเออ
หาสร้อยไม่ได้ก็เลยเอาแผ่นแปะหัวนมมันกลมๆเหมือนกัน
เหมือน Evil Eye เหมือนกันนะที่แบบว่าไม่
เนอะ